สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว Acer นะครับ Swift 3 มา ในอาการเปิดไม่ติดนะครับ โดนน้ำมา ทีนี้ผมก็ทำการเช็คแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่มันมี จุดลายไฟที่มันช็อตอยู่นะครับ ก็จุดที่มันช็อตนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวชุดลายไฟ 3 โวลต์นะครับ ของ 3 โวลต์เนี่ยมันจะมีควบคุมนะครับ ก็คือจะเป็น IC ตัวนี้นะครับ นี่ IC ตัวนี้ผม ทำการเปลี่ยนไปใหม่นะครับ ที่เช็คว่าทำไม มันชิปถึงเสียนะครับ ก็มันมีลายช็อตอยู่นะครับ แล้วก็ 5 โวลต์เนี่ย เขาจะใช้ชิป แยกกันนะครับ 3 โวลต์ก็จะใช้ 1 ตัวนะครับ ของ 5 โวลต์ก็จะใช้อีก 1 ตัว ของ 5 โวลต์เนี่ยมันมีการปล่อยไฟออกมาแล้วนะครับ enable จาก EC เนี่ยปล่อยออกมาแล้วนะฮะแต่ว่าของ 3 โวลต์เนี่ย enable มันไม่ออกนะครับ แล้วก็ ไฟเนี่ยมันก็เลยไม่ปล่อยออกมานะครับ เหมือนตัวชิปเนี่ยมันมีการ โหลดไฟนะครับ เข้าที่ enable ของ EC นะครับ ชิปตัวนี้ก็จะเป็นชิปBAB นะครับ CEM นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่จะจ่ายไฟให้กับ 3 โวลต์นะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงระบบต่างๆนะครับ ถ้าชุดนี้เป็นชุด standby นะครับ ถ้าชุดนี้ไม่มีไฟออกนะครับ ชุดระบบหลังจากนี้ก็จะไม่มีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAM CPU นะครับ หรือระบบ HM นะครับ ชุดนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ส่วนของลายไฟ 3.3 นะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ พอเปลี่ยนไปแล้วก็เครื่อง ก็กลับมาสามารถใช้งานได้นะครับเหมือนเดิม น้ำเนี่ยก็ไม่ได้ลงไปถึง ตัวเมนบอร์ดนะครับ มีลงบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจุดที่มันลงไม่เยอะเนี่ย มันก็ทำให้บอร์ดมันช็อตได้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เครื่องนี้ที่ทำการแก้ไขไปก็จะแก้ไขในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะฮะที่มันโดนน้ำมานะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดเดิมของลูกค้านะครับ ถ้ามองดูแล้วมันจะมีจุดที่มันมีคราบน้ำอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเวลาเรา เปิดเครื่องได้แล้วเนี่ย มัน พอเราปิดเครื่องนะครับกด shutdown เครื่องแล้วมันไม่สามารถกด on ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปุ่ม power เนี่ยมันเสียนะครับ แล้วก็แถบด้านนี้มันเสียหมดเลยนะครับ แถบด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่โดนน้ำมาตรงนี้นั่นเองนะครับ แถบด้านนี้นะครับ พอโดนน้ำไปแล้วนะครับ หน้าสัมผัสมันเลยเสียไปเลยนะครับทำให้ ลายไฟตรงนี้มันผิดพลาดอยู่นะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ดยกแผงเลยนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้งานตัวปุ่มสวิตช์นะครับ แล้วก็ปุ่ม backspace นะครับ enter นะครับ ปุ่มโซนด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ แก้ไขนะครับ เปลี่ยนคีย์บอร์ดให้ลูกค้าใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ test แล้วนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็สามารถใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ เดี๋ยว ลองกดเปิดดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิด test คีย์บอร์ดกันนะครับ ปุ่มหลักๆก็จะสามารถกดได้ทุกปุ่มนะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะ โอเค อาการซ่อมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องนะครับโดนน้ำมานะครับ เปิดไม่ติดนะครับ อยากจะส่งซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น notebook macbook นะครับ ก็สามารถส่งเครื่องเข้ามาให้ซ่อมได้นะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ผมสามารถเข้าไปดู ตำแหน่งหน้าร้านนะครับ บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ติดต่อผ่าน Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็มี ID Line นะครับ อยู่บนหน้าเว็บไซต์นะครับ เบอร์มือถือนะครับIG TikTok นะครับ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ขอฝากYouTube นะครับ ช่อง YouTube ของร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสุดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ